ครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์ปริศนาโคราชค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับแอดมินโจพารวยครับผม
ค่ะอาจารย์เป็นไงฮ้อนหรือหนาวหรือเย็นบ่ค่ะอาจารย์อยู่ทั้งบุญ
โอ้ย หลายอย่างปนกันเลยครับ หลายธรรมชาติครับ ส่วนมากมันจะไปตั้งดอนหลายกว่า
เป็นทั้งฮ้อนหลายกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ทุกสุขดิบค่ะอาจารย์ต้องวดเลยเอ้าบาดนี้เพราะว่ามื้อวานนี่โจก็บ่ได้ว่างว่าสิโทรหาอาจารย์ก็ติดติดขับรถมื้อวานนี่เนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
บัดนี้ อาจารย์วิ่งรูดหาเม็ดเดียวปาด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 เข้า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 ตัวนี้แม่ค่ะอาจารย์
ครับ
นี่แม่วิ่งรูดหาของอาจารย์เข้าเนาะก็มาห้าเก้าแปดโอ
ครับผ้ม
ยคันแม่นอาจารย์ก็ย้ำว่าเลขธูปเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เลขธูปเด้อมีเก้ามีสามมีเจ็ดนั่นมาทั้งเก้ามาทั้งเจ็ดมาเนี่ยอาจารย์จับให้เก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดมาทั้งเก้าแปดมาทั้งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าโอ้ยโอ้ย
ครับผม
คัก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 มาเนียน <coughs> คุณแม่อาจารย์เนาะค่ะคุณแม่อาจารย์ฝันว่าลูกสาวอ่าพี่สาวของอาจารย์นี่ล่ะ
น้องสาว
น้องสาวบ่ค่ะ
น้องสาวของเพิ่นน้องสาว
โอ้
กินข้าวกับผม
อืม
บ้านกินข้าวแซ่บไงครับ
น้อง อาจารย์เว้าดังๆในเด้อค่ะเสียงเบานิดนึงค่ะอาจารย์
ฝันว่า ครับเพิ่นฝันว่าน้องสาวเพิ่นน่ะมากินข้าวกับผมมันแซ่บใหญ่เลยกินข้าวมันบ่เลี้ยงหลายเพิ่นว่า
อืมอาจารย์
ก็เลยตีเป็นเลขให้มันมาเข้าก็เลขธูปไปสองคนเลขที่เลขน้อยเจ็ดแปดเก้าถ้าเราเลขธูปไปสองมันก็เก้าสามเจ็ดสามแปดตัวเดียวกันตัดตัดเล่นเอา
ก็ ค่ะ ก็คือก็คือว่าเอ่อคุณแม่ของอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นฝันว่าน้องสาวอาจารย์มากินข้าวกับอาจารย์ค่ะ
ครับ แม่นครับผม
อาจารย์ตีให้เก้าแปดเจ็ดเลยค่ะเนี่ย
ครับผม
โอ้ยเก้าแปดเจ็ดกันบัดนี้เอาหามาใส่เนาะอาจารย์เนาะเอาใส่เอาหามาใส่มันได้สามตัวมันนี้คันเอาเป็นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับผม ครับตามสูตรสองตัวหน้ามันเก่ามันมีใบนี้
อืม
เป็นไง
อาจารย์เว้าดังๆจักหน่อยเด้อค่ะโทรศัพท์อยากเบาไปนิดนึงค่ะอาจารย์
ครับ ครับผม
<laughs> โทรศัพท์แต่ละเครื่องเปิดเสียงได้บ่ค่ะอาจารย์เร่งตรงบนนะคะ
อันนี้ผมเปิดลำโพงพร้อมเลยครับ
เพิ่มสิ บ่ค่ะโอ้ยเนาะ
ครับ
ก็ต้องต้องคือว่าล่ะเนาะค่ะอาจารย์อาจารย์กำลัง
ก็ เอา
อาจารย์เฮ็ดหยังอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้อาจารย์
ฝากผมเปิดลำโพงดังแห้งไหมแต่มิโจ
ฮะ
เนี่ยแล้วผมผมเปิดลำโพงดังแห้งไหมครับได้ยินไหมครับ
โอ้ได้ยินแล้วค่ะอาจารย์ดังอยู่ล่ะแล้วแล้วค่ะอาจารย์ตอนนี้อาจารย์เฮ็ดหยังอยู่ค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ ครับเดือนนี้ก็นอนพักผ่อนดูบรรทับสุมประตูโกงเงินครับ
อ๋อค่ะอาจารย์เนาะ
ตามต่อต่อได้เงินประปาตอนตามต่อ
อืมกำลังเฮ็ดซุ้มประตูโค้งเนาะค่ะ
ครับ ครับผมเพราะว่าบ้านอยู่ที่ทำซุ้มประตูโค้งเป็นหนาว
เพราะว่าได้เพิ่นก็ได้ทุนได้ฮ้อนแน่ผ้าป่าแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม
ก็ก็เอาสู้กันไปเนาะค่ะอาจารย์นะมีโชคมีลาภมีหมานก็ร่วมบุญร่วมหยังกับอาจารย์ก็ได้เด้อค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้ที่มีโชคมีลาภเนาะค่ะแนวทางที่ผ่านทางช่องโจพารวย
ครับ
จังใดแม่นอยากเฮ็ดบุญ ร่วมสร้างประตูโค้งเนาะค่ะนำอ่าอาจารย์ปริศนาโคราชเนาะค่ะโทรมาหาแอดก็ได้เนาะค่ะ สิเอาบัญชีหรือเบอร์โทรไหนโทรหาแอดเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาให้เลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ ครับผมอยากจะสร้างมันเสร็จครับ
บ่หวงดอกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
จะสร้างให้มันเสร็จแต่ผมตั้งแต่ผมเจ้าวาดตั้งแต่ปีหกสองตอนนี้ปีหกเจ็ดแล้ว
ค่ะอาจารย์
ปี
อยู่ร้อยเอ็ดเด้อค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ร้อยเอ็ดบ่ค่ะอาจารย์
ครับละเอียดบางเจจากตำบลบ่อบังคันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ค่ะ อาจารย์ปริศนาโคราชเนาะค่ะ
ครับผม
บัดนี้ก็สิเป็นงวดของวันที่สอง วันที่สองพฤษภา
สอง พฤษภาคม
หกเจ็ดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผมถูกต้องครับผม
ค่ะอาจารย์วิ่งรูดตัวใดค่ะอาจารย์
วิ่งรูดบน จะเป็น รูดหนึ่งข้างล่างหนึ่งบนเลย วันนี้รูดตัวเดียว
วิ่งรูดหนึ่งทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
ถูกต้องสามตัวบนก็จะเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะสามตัวบนศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับตัดเล่นมากครับอยากตัดตัดได้เราสามตัวนั่นแหละ
ถ้าอาจารย์ตัดให้สิตัดตัวใดค่ะอาจารย์
ตัดหนึ่งเจ็ดให้นะคือส่งไป
อ๋อท่านตัดก็คือหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวเนาะค่ะเนาะ
ได้ เป็น ครับมันอยากใช้กับตัดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งตัดเอาครับ
ค่ะกันท่านก็สิเป็นศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ศูนย์เจ็ดแล้วก็อีหยังอีกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งครับผม
แล้วก็เป็นศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ
มันไม่ได้ออกโดยเลขชุดนี้แต่ก็จับตาดูให้ดีนะอะไรมันจะเกิดขึ้นได้นะ
เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม
บัดนี้ล่าง
เราปีไม้ไทยมันจะพิจารณาใจเราปีไม้ไทยพิจารณาใจ
ค่ะล่างวิ่งหยังค่ะอาจารย์
ล่างรูดหนึ่งกันวิ่งหนึ่งครับหนึ่งหาตัวเดียวครับ
ล่างก็ ล่างก็วิ่งหนึ่งคือกันเนาะค่ะตัวเดียว
ครับเพราะว่าใช่เพราะว่าเลขอาจารย์มันสองตัวล้านวิ่งในแต่สองตัวน่ะ
จ้ะ
เจ็ดมันก็มาให้มันหนึ่งเจ็ดมันมามันเจ็ดหนึ่งมันมาเจ็ดมา
จ้ะ
งวดนี้งานมันเป็นเรื่องของต้องคำนวณให้งวดที่ปล่อยไปเลย
จ้ะอาจารย์
ครับ
ไอไอ ล่างสองตัวตัวใดคะอาจารย์
ครับหนึ่งห้าครับผม
หนึ่งห้าเม็ดเดียวบ่คะอาจารย์
หนึ่งห้าเม็ดเดียวครับผม
หนึ่งห้าเม็ดเดียวเนาะค่ะล่าง
ครับผม
บาดนี้เลขธูปเนาะค่ะไฮไลท์อยู่ที่เลขธูปนี่ก็สำคัญคือกันเนาะ โอ้ยคุณคุณยายมาฝันว่ากินข้าวอีกเนี่ยเด้อคุณยาย
สำคัญกันครับ ครับผม <laughs> ธรรมดาฝันว่าฝันมันเจอบอกแอดมินเจอคนนึง
<laughs> เออค่ะอาจารย์เนาะใกล้ๆมือเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ฝันแม่น
ก็ฝันของท่านแน่นอนจริงๆนะตอนฝันท่านทุกทุกความฝันที่ท่านฝันมันเก่าเป๊ะๆเลย
เนาะค่ะอาจารย์เคยฝันว่าได้กินข้าวอยู่บ่ค่ะอาจารย์
ใช่ แต่ผมฝันมัน ส่วนมากมัน บนเก่ามันก็เก่าบนบ่เก่ามันก็บ่เก่าแต่ว่าเด็กของเก่ามันจะบ่ฝันอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ
อ๋อค่ะ ธูปอาจารย์ได้เลขอย่างแน่ค่ะอาจารย์
ครับเลขธูป จะเป็นแปดเก้าศูนย์ครับ
มีแปด
เลขธูปสำคัญนะครับเลขธูปสำคัญนะตัดเหล็กนะครับก็ชอบ
เลขธูปแปดอยู่ข้างบนแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แปดศูนย์เก้าศูนย์ครับผม ถูกต้องครับ
แปดเก้าศูนย์เก้าอยู่กลางศูนย์อยู่ล่างเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม ถูกต้องแปดเก้าศูนย์
ค่ะ
ตัวตัวเลขมันจะมาตัวเก่าด้วย
อืมยานเลขมาตัวเก่าที่ค่ะอาจารย์
มันเป็นไปได้ใช่
เลขธูปแปดเก้าศูนย์ค่ะอาจารย์จับอาจารย์สิจับตัวใดค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะอาจารย์จับเลขธูปอาจารย์สิจับตัวใดค่ะอาจารย์
อ๋อเลขตัวจับใหม่ขึ้นจับ แปดศูนย์ แปดเก้าตัวเก้านะ
อ๋อค่ะอาจารย์จับก็คือแปดศูนย์แปดเก้าเลขธูปเป็นบ่ค่ะ
ใช่ ใช่คือจับใหม่สามตัวแปดเก้าศูนย์
จ้ะ
แล้วจับแปดศูนย์บอกเก้าศูนย์ยังไงเนี่ยต่อกัน
อืมอาจารย์ก็ตัดสองตัวก็มีแปดศูนย์นะคะ
ใช่
แปดศูนย์กับ
พอสามตัวจับให้แปดศูนย์
กับเก้าศูนย์แม่นบ่ค่ะอาจารย์
แปดศูนย์ ใช่แปดศูนย์แปดแปดเก้าศูนย์ตั้งให้จับให้แปดศูนย์เก้าศูนย์เนี่ย
แปดศูนย์เก้าศูนย์นะคะ
ตอนเนี่ย ใช่พอดูสามตัวตัดเป็นเลขทูปไปแล้วแปดเก้าศูนย์
จ้ะ จ้ะ สามตัวก็
ตัวเลขมันจะมาตัวเก่ากับผมตัวเลขมันจะมาตัวเก่ามันตัวมันจะมา แปดแปดเนี่ยเก้าเก้าประมาณนี้นะ
อืมอาจารย์ว่าแต่ว่าแปดเก้านี่บ่จับแล้วแม่นบ่ค่ะ
เป็นมันเป็นไปได้ นี่นี่นี่แหละตัวนี้แหละตัวเลขมันจะมาตัวเก่าเลยนะถ้ามันมาตัวเก่ามันที่จะออกบนได้ยังไงเอ็ดมินโจที่จะออกแปดแปดเก้าเก้าประมาณนี้
อืมคันมาก็สิแปดแปดเก้าเก้าบ่ค่ะ
ใช่
อืม เอาเขียนลงให้เพิ่นอยู่บ่ค่ะอาจารย์แปดแปดเก้าเก้า
ตรงนั้นเราเขียนไปได้ก็สำหรับผู้คนชอบแอดมินโจเราคนเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบในเลขเบิ้ลเขาเจ้า
อืม
ไม่ชอบไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่เลย
แต่ว่าคันคันมานี่อาจารย์หนักแปดแปดเก้าเก้าเก้านี่อาจารย์หนักตัวใดค่ะอาจารย์
แต่มาเลขคำนวณมันมาอยู่ซึ่งผมไปจับผมตัดออกให้เลขเก่ามาตัวนี้มันมามันมาเก้าศูนย์ มาเก้าศูนย์นะผมเลยจับเป็นเลขตัวนี้แปดเก้าศูนย์
อ๋อจ้ะเอาเอาให้เพิ่นสองตัวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
แล้วไปหลายก็สิว่าหลายตัวอีกนะ
ใช่ เพราะว่าเราให้ไปเท่านั้นแหละ
แม่น
แล้วก็ตัดข้างบนเท่านั้นข้างล่างเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ เข้ากับเข้าเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับผม
อาจารย์ปริศนาโคราชเด้อ เผลอบ่ได้คือกันของอาจารย์นี่ก็ได้
ครับ
มานี่ก็มา
ครับผม กดสิมามันก็มายังไงครับผม
เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แล้วเลขว่าต้องหลายตัวเพราะมันนะผมมาจับเลขจับไปจับอันนี้ ไปจับบนมันสิมาก็มาจับป่วยกันเอาไงครับ
แม่นค่ะจับไขว้กัน เลขคำนวณวังหันมาเลขธูป
ครับผมมันเป็นประเด็นสูงมันจะมาสามตัวเป็นประเด็นสูงน่ะมันจะมาสามตัวแต่มันไม่มามันก็มา กระโดดกระโดดตัวมันมามาทั้งล่างทั้งบนเลย
จ้ะ
เลขวิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยไงครับ
คันนั่นก็เอาเลขคันสั้นก็เอาหนึ่งเนาะค่ะอาจารย์นะเอาหนึ่งมาใส่ก็ได้เนาะหนึ่งแปดแม่นบ่
ใช่ใช่ใช่สำหรับผู้ชอบกับแอดมินโจ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นี่มันก็มาเข้าล็อกอันนี้เลย
ถูกต้อง ตัดรูดหนึ่งแล้วก็มารูดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดน่ะที่
เนาะ
เลขนี้อยู่ในนั้นนะแอดมินโจ
จ้ะ
ถ้าเราชอบเลขศูนย์ก็จับรูดเอาในนั้นแหละมันไม่ไปไหนไหนแอดมินโจ
จ้ะ แม่นอยู่หรอกค่ะ มาก็มาเลยเอาไอ้คุณแม่รอคุณแม่เพิ่นฝันอีกก็เนาะค่ะคุณแม่อาจารย์นั่นไหม
ครับ
เพิ่นสิฝันว่าจังใด
ครับแต่ยังไง
คันเพิ่น
ครับได้โทรไปบอกใครครับผมจะบอกเป็นสมุนฝัน
ค่ะก็สิรอรอค่ะอาจารย์เพราะว่ามื้อนี้ก็เพิ่งวันที่ อ่าสิบแปดเนาะค่ะวันที่สิบแปดช่วงเช้า
แปดครับผมแปดเมษายนครับ
จ้ะ นี่เด้อค่ะอาจารย์เดี๋ยวขอทวนตัวเลขหน่อยนะคะว่าแอดเขียนถูกบ่เนาะค่ะ
ครับผมครับ
อาจารย์ปริศนาโคราชเนาะค่ะวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดวิ่งรูดหนึ่งเม็ดเดียวเนาะค่ะ แล้วก็สามตัวมีศูนย์หนึ่งเจ็ดอาจารย์จับให้คือหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
ส่วนศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนี่แอดเป็นคนจับ <laughs> ค่ะก็จับเอาอยู่ในนี่เลยเนาะค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผมครับ
อย่าลืมกลับแล้วก็ล่างวิ่งหนึ่งเม็ดเดียวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม
สองตัวคือหนึ่งห้านะคะ แล้วก็เลขธูปเนาะค่ะเลขธูปของอาจารย์มีแปดมีเก้ามีศูนย์อาจารย์จับให้คือแปดศูนย์เก้าศูนย์หรือผู้ใดสิเอาแปดเก้านำก็เอารถเด้อค่ะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าอันนี้ก็เพราะว่าเลขมันเพิ่งออกก็เลยบ่จับเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็เลขเนี่ยแหละเลขธูปของอาจารย์งวดที่แล้วกอดกันเข้าเนาะค่ะเก้ากับเจ็ดอันนี้ละแปดศูนย์ก็ระวังเด้อแปดศูนย์ หรือหรือว่าอาจจะเป็น ตัวที่อาจารย์คำนวณก็ได้ค่ะเลขอาจารย์คำนวณ
ครับผม
น้อยห่างมากๆเนาะค่ะ
ได้ครับ
วิ่งหนึ่งบนล่าง
ศูนย์หนึ่ง ครับผม
อาจารย์ จักเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์วิ่งหนึ่งนี่
วิ่งยังไงร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับเลขวิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
อ๋อเลขวิ่งไม่ต้องพูดถึงอาจารย์ว่า
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พอล่างล่างบนบนอยู่แล้วครับเลขวิ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ถึงล้านบ่เอาล้านคือเพิ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ตอนนั้นเลข ครับ โอ้ไม่เอาปานนั้นหรอกครับแค่ร้อยไก่มันเข่าสักครับ
<laughs> ค่ะอาจารย์
บ่เกินโตเวอร์ปานนั้นนะครับไม่เอาครับ
เออ ค่ะแนวทางของอาจารย์ปริศนาโคราชค่ะอาจารย์อาจารย์อวยพรใน เอฟ ซี แฟนช่องโจพารวยเลยค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีปีใหม่แต้วปีใหม่นี่อากาศร้อนขอให้ญาติธรรมแอดมินโจ พารวยจงมีแต่ความสุขของเรา ทุกสุขดิบ ที่เราได้อยู่คู่กันไปขอให้เก็บไปรักษาไว้ให้ดี ขอให้ปีนี้เป็นปี ที่ร้อนมากกว่าทุกปี จงให้รักษาสุขภาพร่างกายจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขใจได้ใจได้ยิ่ง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเอสซินโต
ค่ะ
ทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเด้อค่ะอาจารย์ให้หายร้อนไวๆเด้อฝนตกเร็วๆค่ะอาจารย์จ้า
ครับผมแล้วก็เป็นนาตอนนี้ครับ
จ้ากราบขอบคุณแนวทางลงช่องผ่านไปอ่าให้พี่ให้น้องคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องโจพารวยขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆหมานๆเด้อค่ะอาจารย์เด้อ
สาธุสาธุครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะแนวทางของอาจารย์ปริศนาโคราชต่องวดเนาะค่ะเอา ก็ตามที่เห็นเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสุบุสุคน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยนำแน่เด้อค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดตัวเลขดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ อ่า ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ตัวไหนก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นมันเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นอีกเด้อผู้ใดกดให้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมแชร์เด้อค่ะ ผู้ใดอยากทำบุญกับอาจารย์ปริศนาเนาะค่ะหรือว่า อ่าแนวทางของอาจารย์เขาผู้ใดได้โชคได้ลาภกับอาจารย์ก็โทรหาแอดเนาะค่ะ เดี๋ยวแอด สิเอาเบอร์ให้เนาะค่ะเอาเบอร์โทรอาจารย์ให้คันอยากได้เบอร์ก็โทรมาเนาะค่ะอยากได้บัญชีก็โทรมาค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่เฮงๆปังๆรวยๆสุขสุขคนสวัสดีค่ะ